ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมอืมล็อกเก็ต ชื่อล็อกเก็ตจีนนะน่าจะเป็นเซียน อะไรสักอย่างนะไม่อ่านภาษาจีนก็ไม่ออกเลยนะครับแต่ที่ที่ด้านนี่แน่ๆด้านล่างเขียนที่ระลึกหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะฮะสองห้าสี่เจ็ดนะฮะ เป็นเหรียญเซียนอะไรสักอย่างนะ เซียนฮ่องเต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ด้านหลังเป็น หลวงหลวงพ่อทวดนะฮะ หลวงพ่อทวดชัวร์ๆเลยนะครับวัดช้างให้นะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้มาด้วยกันแต่ติดต่อสอบถามลูกค้าลูกค้าบอกมาด้วยกันนะครับมันหลุดนะฮะเขาก็ให้เสริมให้ผมทางร้านเสริมกาวเข้าไปอีกนะฮะทำให้แน่นขึ้นนะฮะแล้วก็แปะลงไปด้านหลังนะฮะ แบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แปลกดีครับแปลกตาดี ส่วนกรอบนะกรอบทางร้านลูกค้าเป็นคนเลือกนะชอบแบบขอบแคบๆขัดมันเงาดู ดูร่วมสมัยก็จัดไปเป็นขอบมันเงาขอบแคบนะครับก็ออกมาเป็นลักษณะเป็นเงาทั้งหมดเลยนะครับผม พอถ่ายแบบนี้สีกรอบยิ่งเข้มเข้าใหญ่เลยเพราะทางร้านใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงทำนะครับใช้ทองของใช้ใช้ใช้สร้อยทองทำนะสร้อยทองเก้าหกห้างานมันจะเหลืองๆนะครับ ก็ตามลักษณะแบบนี้นะครับทองของกรอบขัดมันเงาอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า กรัมนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับผมพอพอ ตัว ตัวองค์ตัวสิ่งที่นำมาเลี่ยมนะมีขนาดกว้างขึ้นนะครับประมาณสองข้อเนี่ยมันก็จะใช้ทองเยอะแต่โดยพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ประมาณห้ากรัมกว่าแต่พอเป็นขอบแคบแล้วขัดมันเงามันก็น้ำหนักทองที่ใช้มันก็จะ drop ลง ก็จะออกมาประมาณเนี่ยครับ สี่ สี่จุดห้าเก้า กรัมสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ มันต้องประมาณนี้นะครับมันถึงจะทนใช้ได้นานนะฮะ อ่าฮะส่วนตัวพระเนี่ยเป็นล็อกเก็ตจีน ไม่รู้ที่ผม search ใน Google ไม่มีไม่เห็นมีนะครับข้อมูลแต่ แต่ออกมันมาอย่างนี้จริงๆฮะมา ล็อกเก็ตด้านหน้ากับหลวงพ่อเลยนะครับแปะติดกันมาแบบนี้เลยนะครับ หาข้อมูลไม่เจอจริงๆนะครับแต่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้ ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซ้ายล่างสำหรับติดต่อสอบถามนะครับงานกรอบพระงานจิวเวลรี่นะครับแล้วก็ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของชิ้นงานชิ้นนี้ก็หลังคลิปนี้ได้นะครับผมส่วนที่เหลือนะครับก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม